โอเคครับ สวัสดีอยู่กับช่องโฟร์โมสเอ็นดูโร่นะครับ วันนี้จะพาไปเข้าป่าฮะทริป ภูนมสาวครับ สองลำครับ กับ พี่ลักลี่สองคนครับ เจ้านี้ ไปปะเนี่ยมีคำ <laughs> สองคนครับ เอาละครับ เติมน้ำมันก่อนครับ เตรียมตัว เข้าป่าครับ เต็มถังครับ น้ำมันแพง <laughs> เดี๋ยวเราจะจับกิโลนะฮะ ว่าจะขี่ไปกี่กิโลครับวันนี้0 โลแล้วครับ โอเค นะครับ ในเวลาครับ ขณะนี้เวลา บ่ายโมง 40มาสองลำครับ เดี๋ยวจะมีคนมาตามมา เนิน แรกครับ พี่ลักลี่ครับ มือนี่ ลื่นลื่นครับอ่ะ เอาดีเด้อ โอ้โอ้ เอาเอาเอา เอา โอเคครับ
มือจัง มือจังอะ
เป็นยังไง
ฮะ
มึนวะฝนตกสมัยห่างมึนจังวะ
ลกยางพอดีอ่ะ
ลื่นครับลื่นวันนี้
ลกยางหมดแล้ว
ไปเอากัน โอ้ โอ้ยลูกพี่ก็ได้ นะครับฝนจะมาแล้วโอ้ยอย่าตกเด้ออยู่สองคนนะนี่นะครับ เรามาสองคนกับพี่รักเลียครับ จุดหมายเราจะขึ้นไปตรงนี้ครับ เราก็จะอ้อมลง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 มานี่มานี่มานี่ ก็ไป ภูสองลูกนี่ครับ ปลายนิ้วผมนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับ อากาศครับ ฝนตก เมื่อวานนี้ฝนตก นะครับไปกันต่อนะครับ ไปก่อนเลยครับ ไปแล้วครับ ไป
มาแล้วครับโฟร์โมส
นี่นะครับภูเกือบม้า ฝั่งนี้จะเป็นถนนลอยฟ้าครับ ตรงนี้ครับถนนลอยฟ้า ครับ บรรยากาศ นี่ภูเกือกม้าครับ บ้านเลยตา เอ้ย ไปต่อ ครับถนนลอยฟ้า มารอครับเดี๋ยวมีกำลังพลตามมาอีก3 คันครับ รอเพื่อนอีกก่อนครับ
สุดครับวันนี้ต้องเอาให้สุดครับวันนี้
เดี๋ยวจะพาไปเชือดครับ
มีไนท์เอนดูโรครับ
นี่ครับ จุดหมายของเราครับวันนี้ นี่นะครับภูนมสาวครับ ชาวบ้านเรียกภูหัวงาม เจอกันครับ ส่วนไปนี่เป็นภูทับเบิกครับ นี่ครับภูทับเบิก
ฝั่งหุ่นหนักซ้าย
นั่นครับ มานี่ด้านซ้ายครับฝั่งนี้ บรรยากาศถนนลอยฟ้าครับ มาแล้วครับ เดอะแก๊ง ก็ให้รอโดนโพด
เก่งสุด โอ้ล้างไม่เห็นละ เกา เกาในหนองไม่แท้ๆแต่เกา
เดี๋ยวก็เก่าครับเดี๋ยวก็เก่า
ลง
ชุดใหม่เดี๋ยวผมจะเก่าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก่าครับพี่รอสักครู่ มาครับ โอ้บังลมมาเลยเว้ย ปลาฟาร์มมา อ๋อมา3 ลำ
ช่วงหอยผ่านพอดขึ้นมาแล้ว
โอเค
ผ่านพอดมาแล้ว โอ้ พยานเอาให้สุดๆเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เอาให้สุดมาต้องวางเสียเก้ามา
เอา ไปลุยต่อ ครับลำแรกครับบังลมปลาฟาร์มครับ125ครับ ปิ้งไก่มาแล้วปิ้งไก่ โอ้ไปโอ้ยกลงเบื้องเลย แน่นอนเลยวะ มาแล้วครับ
ขึ้นไปเลย
ลำที่ 2ครับ เสียฮอตครับ สุดไหมครับหลอกสุดไหมรถก็ไม่มาสุยาง เอา ไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว มาแล้วครับพี่ป๊อปครับ พี่ป๊อป นิ่มๆครับท่อเดิมคันนี้ ไปนิ่มๆนิ่มๆครับ ครับพี่ลักลี่ครับ โอ้ไอ้เบิดแล้วปะนะ ไอ้ สุดโอ้โหยกล้อมเมืองไป อ่ะแน่นอนใช่ปะ ไปมาเนี่ยไปเบิดแล้วเรียกแต่หุ่มตัวได้ปะเนี่ย
ดี แข่งไหนก็ที่ก็ม้วน
อ้าวลัดมายังกูเฮ้
โอ้กับปากกานะ
เฮ้ยขี้โกงเว้ย น่ะ โอเคไปต่อครับ ไป สุดว่ะ บังลมว่ะสุด ดู โอ้ยกลงเมืองเว้ย โอ้โห หนักเล่าวะเล่าเต็มหลังรถหนึ่ง เบอร์14หนักเล่าครับ เราเบียร์เต็มหลังรถเลย
มาแล้วครับอีกคันเดิม เดิมก็ได้นะครับ ชิวๆหลังภูนมสาวขึ้นได้แล้วนะครับโฟร์โมส โมดดันมาแล้วครับภูนมสาว ด้านหลังภูนมสาวครับ สบายครับสบาย ร้องไห้เลย ครับ ครับหลังภูนมสาว
ป่าฟาร์มมาแล้วครับ บังลม125ครับ ลำที่สองเป็นใครครับโอ้โหพี่ป๊อปซ่าครับเบอร์44ครับ นิ่มๆครับท่อเดิมครับ อย่าจับครับ มาแล้วครับใครครับ ลำนี้ อ๋อพี่ฮอตซ่าฮะฮอตซ่า 300L ครับ มาแล้วครับพี่ลักเล่ เฮ้ย เอ้าเบิดแล้ว นี่นะครับข้างหลังภูนมสาวครับเดี๋ยวถึงจุดสุดยอดจะถ่ายให้ดูอีกทีครับผม บังลมครับบังลม บังลมป่าฟาร์มครับ ค่อยๆมาเอาโอ้โอ้โอ้ เป็นยังไงเนาะ ฮะ ห้าเวา เปิดแล้วเนี่ย โอ้ย อันนี้ เบิ่งฟังเราฟังนั่นสิขึ้นได้นี่นะ ฟังหุ่นเนี่ยนะวะ เออ เอาให้ยกดักบ่ แล้วนิ่มๆมาเลย มานิ่มๆมานิ่มๆเนินมันยาวครับบังลมน้ำมันหมดครับน้ำมันหมดก๊อก อ้าวไปยังได้อยากใส่หัว มาหาเมีย ปุ่นน่ะ เอา โอ้น้ำมันลงแล้วบ่โอ้น้ำมันลงแล้วคือแรงนะครับมาเถอะมาเถอะมาเถอะ น่าอยู่ห้ามเลย น้ำมันแรงแล้วน้ำมันลงแล้วแรงจังอะ มา พี่ป๊อปซ่าครับ นิ่มๆเฮียนิ่มๆอยากลองเฮียแม่ไหมวะ โอเคอะ
โอ้หรืออันนู้นเหรอซ้ายทางนี้
นี่ครับถึงแล้วครับภูนมสาว
นี่บ่ไหวยังเจ้า
อุปชิต
จังเนอะบ่
พิชิตภูนมขาว
ว่าตาจริงเราขึ้นนะว่า
นี่ครับปกติตามจริงขึ้นข้างหน้าครับวันนี้ขึ้นข้างหลัง
ลุ่มว่า บ่
ข้างหน้ายังไม่ได้ขึ้นยังขึ้นไม่ได้ครับ
ไอ้บอกว่าเขาบอกเขาจี้ขึ้นมาไหนบอกไตน้ำมันไหนหมดนะ
ชันมากครับ นี่ครับ อันนี้เป็นภูกับม้าที่เรามาฮะมานี่ นี่นะครับมานี่ไต่มานี่
เนี่ยคันเขามา
ลงมานี่ครับ อ๋อมานี่
ขึ้นไปที่มีรองห้วยอยู่
ปึ๊บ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 
ตาคนตะกี้อ่ะ
ปึ๊บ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 
โอ้มดลงไหนห่างนะห่างนะนะมด
มานี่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  มานี่ปึ๊บออมขึ้นมานี่ครับ โอ้ย
ไหน
สุดยอดมากครับ
มดจะหาลงห่างนะเลย
ใครจะขึ้นก็ขึ้นฮะ
โหหรอค่อยไปเสียของเจ้าอ๋อหลงเดียว ก็เราเสียทีเดียว
สุดยอดครับ
บรรยากาศโคตรดีครับผม
บรรยากาศดีไหมครับคุ้มค่าไหมครับ
คุ้มค่าครับ วันนี้ได้เจอแล้ววิชิตแล้ว
เป็นไงป๋า
เจ็บหำ
บังลมก็มาได้นะฮะรถอะไรก็ไปได้
ฝากถึงช่างบอสนะครับช่างบอสยังมาไม่ถึงเลย
ฝากถึงทีมงานช่างเอกฮะ
ช่างบอสยังไม่ถึงเลยนะ ช่างบอสต้องกลับมา
ภูนมสาวครับ
หนุ่มสาว
มาถึงแล้วครับยังไม่ถึงตรงนี้ฮะช่างบอสอยู่ที่ข้างล่างครับเดี๋ยววันนี้จะไปสองฝั่งเลย
มาค่อยมาลงค่อยบัวฮอนแล้วมึงเนี่ย
ฝั่งนู้นเราเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นครับ อีกข้างนึง ครับ โอเคครับ วิว360องศาครับ ดูครับ หาที่ไหนไม่ได้ครับ ที่นี่ภูหลวงครับ ภูนมสาวครับ ชาวบ้านเขาเรียก ชาวบ้านเรียกภูหัวงาม แต่ชาวแก๊งวิบากอย่างพวกเราตั้งใหม่ครับ เป็นภูนมสาว ให้มันน่าชม ฝั่งนี้จะเป็นภูกระดึงครับ ครับ นี่ภูหอฮะ นี่ภูหอนี่ภูหอ ภูหลวง นี่ถนนไฟฟ้า ตรงนี้ถนนไฟฟ้า ปกติขึ้นข้างหน้าอันนี้ข้างหน้าคือขึ้นมันขึ้นได้ไม่ได้ยังไม่รู้ <laughs> กลัวมาแล้วขึ้นไม่ได้เลยขึ้นข้างหลังครับ นี่นะฮะ โอเคครับ
เรียบร้อยครับโฟร์โมสล้มไปแล้วหูนมสาว เชียดโดนเชียดเอง เชียดตัวเองครับโฟร์โมส โฟร์โมสเชียดตัวเองครับวันนี้ มือตึงล้มไปแล้วครับมือตึง ครับผู้หลวงครับไอ้มาช่วย
หูหนุ่มสาว <laughs> เป็นยังไงหูหนุ่มสาว
เดี๋ยวแน่นอน
ไปบ่ได้ครับ
วันนี้เอารถไถมาโจทางครับ
โอ้ยแต่รถไถมาฮับเอาครับ ไปไม่ได้ครับ ดีแต่รถไถอยู่นี่ครับ ถ้าไม่มีชาวบ้านทำไร่ทำสวนอยู่นี่
นี่นะครับ
ข้าวลิง
มาเจาะทางแข่งครับภูหลวง
บอกแล้ว
มาเจาะทางแข่งภูหลวงครับ
ส่องเทียแล้วส่องเทียแล้ว บัวรับบัวจาม
กินข้าวลิงอีกครับวันนี้จะกินข้าวลิง
ขอบคุณรถไถด้วยครับ ถ้าไม่มีรถไถวันนี้เราคงจะได้นอนนี่ครับ โอ้โห จำไว้ครับ เวลากี่โมงแล้วครับตอนนี้
6 โมงกว่าแล้วครับผม
จะทุ่มแล้วครับ โอ้ ถ้าไม่มีรถไถมานี่ ผมไม่อยากจะคิดเลยครับ
เดี๋ยวไปลงอันนี้จะพอพูดกันไว้อันนี้แถวแล้วผมแจกครับ
โอเคครับขอเอารถขึ้นก่อนครับ โอเคครับ ซุปยาช่วยแห่ปั่นบะเมียแห่
เมื่อแล้วขนน้ำเบิดแล้ว
โอ้ วันนี้รู้สึกว่าทรหดมากครับ
เอารถไถมาดันนะครับ งานนี้ จอดทางไว้รอแล้วครับพี่สมิง รถไถมาดันรอแล้ว
ผมเองครับรถตายเดี๋ยวเอารถไถมาห้ามกัน
สุดครับงานนี้
โอ้ยขับมา เที่ยงวันยันเที่ยงคืน ขณะนี้เวลาทุ่มครับ ยังอยู่ภูนมสาว รถป้าฟาร์มตายครับ เบิ่งสภาพแต่ละคน
งานนี้มีกินข้าวลิงครับ
ประยัดครับ ถ้าไม่มีรถไถต้องขอบคุณลุงด้วยครับ ถ้าไม่มีลุงอยู่ที่นี่คงจะได้กินข้าวลิง รถจะได้ทิ้งไว้นี่จะได้ซ้อนท้ายกันไปฮะ ถึงแล้วครับ โอเคครับจบทริป
ไหนดู
ได้ลูโด ไม่ใช่อะไรนะครับ
ดูสภาพรถครับหญ้าก็ยังมีเลยครับติดอยู่
ดูครับ ดูครับ นะครับแต่ละคน ออกจากป่าครับขณะนี้เวลา
พูดอะไรเก็บข้อมือวะ
สองทุ่มครึ่ง
จะเห็นว่าหลวงพ่อมันกาก
วันนี้ขับไป
ที่โปรดลงมา
115 กิโลครับ
ที่ลงมา
เก็บข้อมือหมดแล้วกด
จะมาค่อยลงบ่
ก็ ส่วนตัวผมก็
กันแล้วไอ้กันสิกันได้แล้ว
ได้ไป 6แต้มนะครับ
เบิดอ่ะ
เบิดเหงมือเนี่ยครับ6แต้มเด้มือเนี่ย
แมนบ่ล่ะ6 แต้มบ่ล่ะ
6 เนาะแบบบ่6กับ7นี่ล่ะคันจำได้นะ
ไม่มีแต้มครับผมไม่มีแต้มครับ
เศร้า
ไม่มี
บ่มีนิสัย
รถขึ้นซอยค่อยเด้รถทำแค่ค่อย
ลมอยู่หั่นเด้อย่ามาหาเว้า
ไม่มีแต้ม
บ่มีจังได๋หามไอ้ป๊อบไอ้ป๊อบไปเอาขึ้นซอยอยู่หม่องหญ้าพันล้อนี
ไหน โอ้ไอ้ฮันโวยล้มมานะโวย
่ หน้ามันก็ล่มตัวข่อยก็งวยคือกันนั่นล่ะ แต่ว่า เป็นยังไง
อันไหนไอ้ป๊อปแปลฮันบ่ได้ล้มมันนะรุ่นล้มเอง
มัน สุดบอกเลย เจอกันแน่ทริปภูหลวง ก็มันล้ม
ก็อย่าลืม กดติดตามช่องโฟร์โมสเอนดูโรนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเลยนะครับ และจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบายบ๊ายบายเด้อ